เอ๊ะ Happy birthday โอลัน ว้าว โอ้สวัสดีครับคุณครับคุณจอย ว้าวฉันหวังว่าเธอจะมีเป็นปีที่ยอดเยี่ยมของสำหรับเธอนะแล้วก็ทุกวันเลย คุณครับคุณจอย ขอสารหน่อยครับ ก็สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็เป็นวันเกิดของผมนะวันที่2 กุมภาพันธ์ ซึ่งปีนี้ก็โอเค <laughs> แก่ขึ้นอีกปีแล้ว โอเควันนี้ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่เกี่ยวกับ วันเกิดของผมใน ว่าเป็นยังไงครับในปีนี้เดี๋ยวผมค่อยมาสรุปทีหลังเนาะไปอีกเกมนึงกัน จิ้ว ก่อนนี้ซุปเปอร์สกายซิโบมิของเราก็ใกล้เวลา ได้ถึงเวลาเสริมฉลองในวันเกิดของเขาแล้ววันนี้สวัสดีนะสุขสันต์วันเกิด แล้วก็อย่างนั้นฉันก็จะกลับทำงานแล้วก็ให้คุณ enjoy กับกล่องคุณไปแล้วกันนะ ขอบคุณครับอิซาเบลล่า ก็สวัสดีครับทุกคนกลับมา ก็กับคลิปมาถึงเกม Animal Crossing เนาะ ยุ่งเหยิงมากผมโอเค ฉันอยากให้เธอมากับฉันในตอนนี้นะ XIBOMI เพื่อจะชนะโอเคไหม โอเค เข้าบ้าน นัว Happy birthday โอ้ผมครับ โอ้เซอร์ไพรส์ใช่ไหมล่ะพวกเราต้องการทำให้มันสนุกนะแล้วก็หวังว่าเธอจะคาดไม่ถึงเลยอ่ะ มาสิมาสิเอาล่ะเป่าเค้กที่เค้กได้แล้ว แมวโอเคครับแป๊บนึงนะกูจะภาพสุผมด้วย <laughs> สวยแง้ม เมื่อกี้ผมไปดำ ก็ไม่ต้องแปลกใจครับซูโบมิเป็นชื่อนึงเนาะโอเคมา ฮับพิว เย้ เร็วขอบคุณมาก ในที่สุด จะคิดว่าพวกเราจะไม่ให้ เป๊ปคูวพิว วเพง ฉันไม่คิดเลยนะว่าเธอจะ ไอ้เงี้ย จะไม่มาวันเกิดอะไรอย่างนี้แล้วแต่ว่าด้วยผลของกลุ่มนะมันทำให้ฉันค่อนข้างชอบเลยอะ สุขสันต์วันเกิดนะสุโบมิ เอ้ขอบคุณครับ นายมีเธอมีเวลาดูมากเลยมากมากนะ เอาล่ะตอนเนี้ยฉันหวังว่าเธอจะได้เกมกับพวกเราสักหน่อยนะ เดี๋ยวขอเตรียมของแป๊บนะ ว้าวเห็นเพนก้าไหมมันขุดแขวนอยู่ข้างบนไง พวกเราทำมาเพื่อเธอเลยนะ เอาล่ะวันนี้เป็นวันของเธอนะ XIBOMI เพราะงั้นมาตีพีเคก้ากัน แล้วดูว่าเมียอยู่ข้างในอ่ะอันนี้ไป ครับ ให้ฉันดูนะว่าเธอพร้อมแล้วอ่ะ เดี๋ยวนะทำไงวะผมไม่ได้งานลืมอ๋อนี่พิมพ์คุย ไม่ใช่ อันนี้ของขวัญโอเค พร้อมแล้ว พร้อมแล้วใช่ไหม XIBOMI โอเคไปอยู่ตรงนั้นเลย แล้วก็อยู่ข้างใต้เพียก้าไว้นะ นี่ เมื่อสัมพูวัสกาก็ตีเพียก้าเลยนะ ก็กดเอแหละเร็วอย่างรวดเร็วเลยโอเค พร้อมนะแล้วก็เริ่มเลย นี่ไง นี่ไงโอ้ เอาให้แรงกว่านี้เอาเลยนี่นี่ นี่มันไม่แก่สักทีอ่ะมันแก่ยากเหลือเกิน พี่กล้าอะไรแกเอ้ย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 พ่อรัวพ่อรัวพ่อรัวเอ้ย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 โอ้ ก็ทำได้ข้างในเพียก้าก็คือ คัพเค้กวันเกิดยังไงล่ะ โอ้คุณนะ เอาว่าหวังว่าจะชอบคัพเค้กวันเกิดนะ เดี๋ยวพวกเราจะให้ทุกคนเลยอ่ะใครที่ไม่มา คงที่ไม่มากำลังฉลองวันเกิดในวันเนี้ย ฉันก็บางทีฉันก็หวังว่าเธอจะอยู่ต่อไปนะและฉันก็หวังว่า เธอทำให้เธอเป็นวันเกิดที่ดีเยี่ยมของเธอนะคะ เธอดีที่สุดเลย XIBOMI อ๋อ แล้วก็มีงานปาร์ตี้อะไรพวกนี้ด้วยนะ แต่ว่าแน่นอน งานเธออาจจะอยู่คุยหรืออะไรพวกนี้ก็ได้นะ เย้วันเกิดเนี่ย Animal Crossing คือดีมากเลยอ่ะ คือสามคนนี้เป็นสามคนที่ผมสนิทด้วยมากที่สุดครับ เพราะว่ามันเป็นสามคนแรกนะที่มาเข้าเกาะเราอ่ะยกเว้นน้องจะมีอีกน้องคนหนึ่งที่ผมไม่ได้นี่ สวัสดีสุขสันต์วันเกิดนะ XIBOMI หวังว่าจะเป็นปีที่สุดยอดมากเลยนะ
ยูอินฟังบง
เฮ้ยสนุกไหมเพื่อนอ๋อฉันอ่ะสนุกสุดเลยแหละนะ แหมโชคดีจังเลยเนี่ย ที่ ไฮซาลักกี้โฮคุเกคูโฮสโยปาร์ตี้ไงฉันโชคดีเลยนะที่ได้เป็น host ในการจัดงานวันเกิดให้เธอเนี่ย XIBOMI โอเค เธอแก่กว่าฉัน1 ปีแล้วเนี่ยอ๋อเธอแก่กว่าเมื่อวานแล้วงานซูโบมิ อีก364วันจึงมาถึงวันเกิดของเธออีกครั้งหน้าอ่ะยังไงก็ตามก็อยากกระโดดข้ามปีไปแล้วกันฉันไม่อยากเช็คอ่ะ ฉันหวังว่าความหวังและความฝันของเธอจะเป็นจริงในปีหน้านะ วันเกิดเธอวันที่2เหรอ เอ๊ะเหมือนกันเลยเนี่ยนี่มันค่อนข้างโชคดีเลยไม่ใช่เหรอ ฉันหมายถึงว่า เนี่ยแบบเนี้ยมันก็กูโคตรโชคดีเลยไม่เหรอมันหมายถึงแบบโชคดีมากๆเลยอ่ะ โอเค ชอบเพียก้าที่ยังทำให้ขึ้นหรือเปล่าอ่ะฉันตัดสินใจที่เอามาทำไอ้นี่นะเป็นเหมือนวัฒนธรรมเก่าแก่อะฉันศึกษามาเยอะมากเลยอ่ะ แหม มี จากงานวันเกิดวันที่2 กุมภาเนี่ยมันค่อนข้างจำง่ายเลยเนี่ย โว้ อืมตรงตกแต่งนี่ดีมากว่ากัน โอเคครับก็ไปกันว่า จะกลับบ้านแล้วเหรอซูโบมิ หวังว่าเธอจะชอบงานวันเกิดนะ ไว้มาฉลองกันด้วยกันปีหน้านะ ได้เลย โอ้เพื่อนๆน่ารัก โห เย้ ฉลองวันเกิดสาวซังขอให้วันนี้ มันเป็นวันที่ดีมากที่จะได้ฉลองกับเพื่อนดีๆแล้วก็เค้กที่ดีอ่ะ จำวันแรกที่เราเจอได้ไหมแน่นอนว่าไม่แน่นอนสิก็เพราะตอนนั้นเธอยังเป็นเด็กอยู่เลยนี่ไง ถ้าเกิดว่ามันไม่เรียกว่าการเฉลิมฉลองฉันก็ไม่รู้ว่าคืออะไรแล้วนะแฮปส่วนสั่งวันเกิดนะจากแม่ ว้าวของครับ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาฉลองวันเกิดของแล้วก็เปิดดูคลิปนี้เนาะ ก็สุขสันต์วันเกิดสำหรับตัวผมเองนะครับปีนี้ ผมอาจจะรู้สึกเหงาๆหน่อยเพราะว่า นั่นสินะมีหลายเรื่องเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วครับ ก็ตอนนี้ถึงแม้ผมจะไม่เสียอะไรไปบางอย่างแต่ผมก็ยังมีเพื่อนมีน้องมีคนที่ ดีกับผมมากๆอยู่หลายคนครับก็ต้องขอบคุณพวกเขาด้วยนะครับที่เป็นกำลังใจให้กับผมขนาดนี้ สำหรับในปีนี้ผมก็ว่าอย่างหวังว่าจะเป็นปีที่ดีนะครับแล้วผมก็เพิ่งกลับมาทำด้วย ถ้ายังไงก็ขอให้ดูกันติดตามผมไว้เยอะๆนะครับ เอาละครับ แก่ขึ้นอีกปีนึงแล้วอ่ะ <laughs> โอเค ที่จริงผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรเลยนะ แต่ว่ามันก็เป็นความรู้สึกที่ ดีนะคือ เพื่อนที่อยู่รอบๆตัวผมก็อวยพรวันเกิดผมเนาะ แล้วก็มีน้องสาวสุดน่ารักคนหนึ่งก็อวยพรวันเกิดให้ผมด้วย ซึ่งผมก็ขอบคุณมากเลยนะ เอาล่ะถึงแม้ปีนี้ผมจะไม่มีแฟนมาอวยพรวันเกิดเหมือนปีที่แล้วก็เหอะ แต่ก็โอเคครับ ปีนี้ก็มีความสุขดีครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ถึงตอนนี้ ผมจะทำคลิปต่อไปแน่นอนครับ แล้วก็กลางเดือนนี้อย่าลืมนะครับ มี Pokemon ไอซีอุกเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอให้มีความสุขทุกคนนะครับ แล้วก็ผมจะมีความสุขมากๆด้วยครับ สำหรับ คลิปในวันนี้ก็ขอไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ